ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้ก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าเสียงผมอาจจะเบาไปนิดนึงนะ เพราะว่ากรดไหลย้อนกำเริบนะครับ ก็เลยหายหน้าหายตาไป หนึ่ง วัน วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาอัปเดตตลาดให้เพื่อนๆได้ฟังกัน หลังจากการที่ราคา Bitcoin ดีดตัวสู่โซน เก้าหมื่น ดอลลาร์ หรือทำ all time high ใหม่นะครับ จริงๆแล้วราคาเนี่ยพยายามจะดีดตัวทะลุ เก้าหมื่น ดอลลาร์ไปนะ แต่ด้วยแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยา และก็เป็นแนวต้านของ Fibonacci เนี่ยทำให้นักเทรดบางรายได้มีการเก็บกำไรขายณจุดนี้ไปนะครับ ราคาก็อ่อนแรงเกิดขึ้นเป็นการ sideway ในช่วงปัจจุบัน ซึ่งนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติเนี่ยได้มองว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยควรจะต้องมีการปรับฐานใหม่ก่อนนะเพื่อสะสมพลังแล้วดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้ง target เนี่ยยังคงอยู่ที่หลักแสนดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมได้มองว่าราคาควรจะต้องมีการปรับตัวลึกหน่อยนะเพื่อไปปิด gap ที่โซนด้านล่างเลยนะประมาณช่วง แปดหมื่น ดอลลาร์จริงๆแล้วยังคงมองเป็นโครงสร้างย่อเพื่อที่จะไปต่ออยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะไปอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้ ส่วนในฝั่งของ altcoin เนี่ยผมก็มองว่าเป็นการย่อเพื่อสะสมพลัง และยังมองโอกาสที่จะไปต่อเนาะตามสถิติในช่วงของเดือนตุลาจนถึงธันวาในช่วงของการ halving นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับฟังในคลิปนี้กันเลยครับ ครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับวันนี้จะมาเจาะลึกถึงประเด็นเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับหลังจากการทำ all time high แนวโน้มของ Bitcoin เนี่ยอาจจะยังไม่ทำ high ใหม่ในเร็วๆนี้นะครับจากปัจจัยหลายๆอย่างรวมถึงในฝั่งของ altcoin ที่มีการย่อพักตัวต่อจากนี้เนี่ยจะมองเป็นโอกาสได้หรือเปล่าก็เตรียมตัวรับฟังในคลิปนี้กันนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับใครที่เพิ่งรับชมผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตภาพรวมของตลาดกันก่อนเลยกันนะครับซึ่งในช่วงนี้จริงๆแล้วราคา Bitcoin ก็ทำ all time high เนาะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีความโลภเกิดขึ้นแล้วนะซึ่งเป็นความโลภสุดขีดด้วยนะครับถ้าตามอดีตแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังในการเทรดเอาไว้ด้วยแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องดีเนาะเพราะว่าเมื่อแรง FOMO เข้ามาเนี่ยจะมีการผลักดันทำให้ราคาหลากหลายเหรียญเนี่ยได้มีการดีดตัวนั่นเองแต่จริงๆแล้วการเข้าเทรดจุดนี้อาจจะไม่ใช่จุดที่ปลอดภัยที่สุดนะเพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจนะครับซึ่งในฝั่งของนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้คาดการณ์ว่าหลังจากที่ Bitcoin นี่ดีดตัวมาที่ เก้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ยอาจจะยังไม่ทำ high ใหม่ในเร็วนี้นะอาจจะต้องมีการย่อพักตัวก่อนนะครับเพราะว่าในฝั่งของในภาพระยะสั้นพอมาแตะโซน เก้าหมื่น เนี่ยก็เริ่มมีแรงขายถาโถมมานะครับจากแนวต้านตามจิตวิทยาด้วยนะครับแนวต้านตามฟิโบนัชชีด้วยนั่นเองและก็ตามมาด้วยในฝั่งของสภาพคล่องนะที่มีปริมาณ liquidity ที่ขวางอยู่เนี่ยนะครับประมาณช่วงขวางอยู่ที่โซนประมาณ เก้าหมื่น นะครับและก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ที่โซนประมาณหลักแสนเหรียญนะครับฉะนั้นแล้วราคาจริงๆเราอาจจะต้องรอในการย่อพักตัวก่อนนะครับในภาพระยะสั้นก็มีสภาพคล่องที่ แปดหมื่นหกพัน ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาได้มองว่าจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ยควรจะต้องมีการย่อพักตัวบ้างหรืออาจจะวิ่ง sideway อยู่ในกรอบนะครับประมาณช่วงเอ่อ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น เนี่ยในช่วงสัปดาห์ สอง สัปดาห์ต่อจากนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะและก็ได้มองว่า target ที่ประมาณช่วง แปดหมื่น จนถึง เก้าหมื่น เนี่ยมาถึงแล้วก็ตามฟิโบนัชชีและซึ่ง target ถัดไปเนี่ยก็อยู่หลักประมาณ หนึ่งแสน เหรียญนะครับก็รอลุ้นกันครับว่าราคาเนี่ยจะสามารถไปต่อได้ไหมแต่จริงๆผมมองว่า ควรจะต้องมีการย่อพักตัวก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาดูสถิติกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ซึ่งผมยังมองว่าการย่อพักตัวต่อจากนี้ของทุกๆเหรียญนะยังมองว่าเป็นโอกาสนะครับในการเข้าช้อนการเก็บเพิ่มเติมตามสถิติเองแล้วเนี่ยนะครับในช่วงเดือนที่มีช่วงปีที่มีการ halving นะครับราคา Bitcoin หรือ Altcoin ทั้งตลาดเนี่ยมักจะมีการปรับตัวปิดบวกอยู่เสมอเลยนะครับในปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบ รวมถึง สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวตามสถิติอยู่นะยังไม่ได้ผิดคาดตามสถิตินะครับแสดงว่าในช่วงของเดือนธันวาคมก็ยังเป็นโอกาสของเราอยู่ เพราะว่าถ้าผมดูคร่าวๆแล้วเนี่ยอ๋อจริงๆแล้วในเดือนธันวาคมเนี่ยก็ไม่ได้ปิดบวกน้อยกว่าเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนอื่นๆเลยนะครับฉะนั้นผมยังคงมองว่าจะยังเป็นโอกาสที่ดีอยู่ เพียงแค่ว่าเราจะหาเหรียญเข้าเทรดที่ถูกจุดหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคเรามาอัปเดตตลาดกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งในฝั่งของ Bitcoin เองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วโมเมนตัมก็ได้มีการกลับลงมา reset แล้วนะทั้งในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงอยู่เหนือศูนย์ฉะนั้นนะผมจะมองเป็นการ sideway เพื่อที่จะยังไปต่ออยู่เหมือนเดิมนะครับจริงๆแล้วการไปต่อในรอบนี้เนี่ยผมแอบไม่มั่นใจนะว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะซึ่งจุด cut เนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากเช่นเดียวกันเพราะว่าในฝั่งของ Stochastic สี่ชั่วโมงมา reset แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ยอมหลุด อี เอ็ม เอ เลยนะครับชุดที่จะไปต่อเนี่ยผมมองอย่างน้อยๆนะประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ก็จะตรงกับฟิโบนัชชีโซนถัดไปและอาจจะมีการเบรกไปจนถึง เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เลยก็ได้นะครับแต่ว่าการขึ้นในครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะอาจจะมีโอกาสนะครับในการค้างสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนั่นก็คือสัญญาณ bearish divergence นั่นเองนะครับซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าการเกิด bearish divergence ในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้ราคาย่อรุนแรงขนาดไหน นะครับจะมีในช่วงที่ราคา Bitcoin เนี่ยยืนเหนือโมเมนตัมในฝั่งของขาขึ้นนะครับและเกิด divergence เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการ sideway ออกข้างกว่าที่จะร่วงลงจริงๆเนี่ยก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรเหมือนกันนะครับเป็นการดีดตัว sideway อย่างต่อเนื่องเป็นขาขึ้น นะครับพอที่จะมีการย่อพักตัวเนี่ยนะครับราคามีการ drop ตัวลงจาก high นะครับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปต่อเลยนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเราดูตามสถิติแล้วเนี่ยนะครับถ้าสมมติไปต่อนะแล้วย่อลง หกเปอร์เซ็นต์ มันก็โอ้โหจะยังกาวอย่างต่อเนื่องนะหรือแม้จะร่วงลงมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ยังเป็นกายแบบว่าดีดตัวขึ้นไปเพื่อที่จะย่อพักตัวและยังคงยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากให้มันร่วงรุนแรงกันนะครับการร่วงรุนแรงของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องโอ้โหร่วงลงไปลึกถึงโซน หกหมื่น เลยก็ตามแต่นะมันค่อนข้างมีนัยสำคัญอยู่จุดหนึ่งนั่นก็คือเพียงแค่จุดที่มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้นะครับซึ่งผมได้พูดไปในคลิปล่าสุดแล้วนะครับจุดที่มีการเปิด gap เนี่ยมันอยู่ช่วงประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน จนถึงช่วงประมาณ แปด เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับโทษทีนะครับ แปดหมื่นหนึ่งพัน จนถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน โดยประมาณซึ่งผมว่าจะเป็นการย่อเพื่อจะไปต่ออยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่ายังคงเป็นการยกโลอยู่นั่นเองนะครับฉะนั้นเราต้องมารอลุ้นกันครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะย่อลงมาถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน หรือเปล่านะครับผมก็เลยอยากให้แบบ อาร์ เอส ไอ เนี่ยย่อลงมาก่อนนะครับลงมาเคลียร์ให้ไม่ต้องเกิดสัญญาณในการกลับตัวนะครับเพื่อที่จะได้ไปต่อแบบยาวๆไปเลยนะแบบสบายใจถือจนธันวามกราอะไรก็ว่ากันไปนะครับฉะนั้นแผนเทรดแรกเนี่ยก็ยังคงมองว่า อาจจะยังไปต่อได้นะ แล้วก็จุด cut ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ เพื่อนๆครับในฝั่งของแผนเทรดหรือ Signal ของผมเนี่ยจะอัปเดตให้สำหรับ Member โอ เค เอ็กซ์ นะครับ เพื่อนๆสามารถเทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ ภายใต้ลิงก์ feecrypto หรือคลิกที่ลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิปด้านล่างของผมนะครับ มาแจ้ง UID ได้ที่ห้อง ดิสคอร์ด ได้เลยนะครับ จะมีกติกาให้เพื่อนๆได้อ่าน และใครที่มี Asset ในบัญชีนะครับมากกว่า หนึ่งแสน เหรียญสามารถมาขอรับค่าธรรมเนียมในการเทรดที่ถูกที่สุดกว่าทุกๆคนได้เลยนะครับ พร้อมทั้งมีของรางวัลในการแจกด้วยนะครับ ในฝั่งของห้อง Signal ก็จะมีทุกๆอย่างเลยนะ ทั้ง Spot Future สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องโฟกัสนะครับ และก็ในฝั่งของ Live Stream นะครับ รวมถึงแผนเทรดนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากให้ผมอัปเดตเดือนไหนก็จะอัปเดตให้สำหรับ Member โอ เค เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ รวมถึงใครที่อยาก support YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ก็จะตกเดือนละ หกร้อย บาทนะครับ จะมีในฝั่งของแผนเทรดทองคำกันด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่งของกลุ่มเทรดของผมนะครับก็มีเพื่อนๆหลายท่านแล้วนะประมาณ สาม ท่านแล้วนะครับที่พอร์ตโตประมาณ สิบ เอ็กซ์ นะก็เพื่อนๆท่านนี้ยังเป็นน้องเพิ่งจะอายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับก็ทักมาหาผมเนาะซึ่งพอร์ตเขาโตประมาณ ยี่สิบ เท่านะครับหรือ ยี่สิบสี่ เท่า ผมเองยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็กังวลเรื่องความเสี่ยงเหมือนกันนะแต่ละคนก็อาจจะทำได้แตกต่างกัน บางคนอาจจะตกรถบ้าง บางคนอาจจะดอดาวบ้าง ซึ่งบางเหรียญที่ผมถือในตอนนี้นะครับก็มีดอดาวอยู่เหมือนกันนะก็ไม่ได้จะได้กำไรทุกเหรียญนะครับฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่จังหวะโอกาสของเพื่อนๆแต่ละคนการรับความเสี่ยงของแต่ละคน ฉะนั้นแล้วก็นี่คือเรื่องปกติในการเทรดนะครับแต่ว่าใครอยากมี mindset ที่ดี อยากมีระบบในการเทรดที่ดีนะครับผมเชื่อว่าข้อมูลของผมเนี่ยจะตอบโจทย์เพื่อนอย่างแน่นอนครับก็สามารถ support ผมทาง โอ เค เอ็กซ์ ได้นะครับเอาล่ะฉะนั้นแล้วแผนเทรดของผมก็จะอัปเดตในห้อง ดิสคอร์ด นะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถ support ผมได้นะครับผ่านทาง โอ เค เอ็กซ์ หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับก็ตกเดือนละ หกร้อย บาทเท่านั้นครับซึ่งเรามาดูในฝั่งของ BTC Dominance กันบ้างนะครับหรือช่วงนี้เนี่ย Bitcoin ยังมีอิทธิพลมากกว่าเงินยังไหลเข้า Bitcoin มากกว่าอยู่นะครับจะเห็นได้ว่า Altcoin หลากหลายเหรียญเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ดีดตัวอะไรมากมายเลยนะก็มีเพียงแค่น้อง Dogecoin หรือไม่กี่เหรียญเท่านั้นนะครับที่ดีดตัวเพราะเงินเนี่ยยังคงไหลเข้า Bitcoin อยู่นั่นเองเนี่ยก็เรารอนะครับสัญญาณที่จะเกิดการกลับตัวของ BTC Dominance นะครับผมยังคงมองว่าน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวได้อีกอยู่สักหน่อยนะครับก็รอการอ่อนแรงเกิดขึ้น ผมมองว่าเดี๋ยว altcoin season เนี่ยจะตามมาอย่างแน่นอนนะและก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับจากในฝั่งของภาพรวมของ altcoin เนี่ยนะครับก็วิ่งสะสมพลังอยู่นะครับกำลังจะย่อพักตัวแล้วนะครับโมเมนตัมกำลังมา reset และรอเพียงแค่แท่งเทียนในการกลับตัว ผมมองว่า altcoin เนี่ยน่าจะมีการดีดตัวหลังจากนี้นั่นเองนะครับเรามาต่อที่ ethereum นะครับก็เริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะจากสัญญาณ Bearish Divergence สี่ ชั่วโมงนะครับฉะนั้นแล้ว ethereum เนี่ยก็รอในการย่อพักตัวนะครับยังคงมองเป็นภาพใหญ่เนี่ยน่าจะต้องมี ethereum ติดไม้ติดมือนะก็ยังคงมองเป็นการย่อเพื่อที่จะไปต่อเนาะจุดที่โฟกัสก็มีหลากหลายจุดเลยครับตั้งแต่ สามพัน ไปถึงช่วงประมาณ สองพันหกร้อย ดอลลาร์โดยประมาณนะครับเพื่อนๆโฟกัสแค่สัญญาณในการกลับตัวนะครับส่วนเอาคอยเหรียญไหนที่ผมจะกดเทรดที่ผมจะอัปเดตเนี่ยก็จะอยู่ใน ดิสคอร์ด นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เนี่ยผ่านทาง โอ เค เอ็กซ์ นะครับของผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับปิดท้ายที่ทองคำอะไรกันนะครับทองคำนี่ก็มีการหลุด trend line แล้วเนาะซึ่งโครงสร้างในภาพระยะสั้นก็เป็นโครงสร้างขาลงชัดเจน ก็ยังคงมองเป็นการเด้งแล้วก็โฟกัสฝั่งขา sell เลยกันนะครับโฟกัสจุดโฟกัสเนี่ยผมก็จะมองตามฟิโบนัชชีเลยเนาะตั้งแต่ช่วงประมาณ ส พันเจ็ดร้อย นะครับไปถึงช่วงประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะครับจะเป็นจุดโฟกัสที่เด้งขึ้นไปแล้วก็จะโฟกัสฝั่งขา sell นะครับส่วนในฝั่งขา long เนี่ยนะครับหรือฝั่งขา buy เนี่ยผมก็แอบมองว่าแถวๆโซนเนี่ยนะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยก็เป็นจุดที่มี อาร์ อาร์ ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน ก็รอโฟกัสฝั่งขาขึ้นนะครับแถวแถวโซนนี้นะครับอ่ะก็จะมองเป็นชุดในการ rebound นะครับไปเพื่อนๆครับในฝั่งของแผนเทรดทองคำเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆสามารถ support ผ่านทาง YouTube Member ของผมนะครับตกเพียงแค่เดือนละหกร้อยบาทนะก็จะได้เข้าห้องเทรดในฝั่งของ crypto กันด้วยเช่นเดียวกันนะก็ฝาก support ผมได้นะกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับเพื่อนๆใครที่เทรด Forex หรือทองคำอยู่ผมมี อี เอ ในการคำนวณ lot size มาแจกให้กับเพื่อนๆแบบฟรีๆครับ อี เอ ตัวนี้เนี่ยจะทำงานแบบ Real Time ครับเพื่อนๆก็คือเปิดปิด position ให้เพื่อนๆแบบ Real Time เลยทั้งฝั่งขา Buy หรือ Sell ก็ตามเราสามารถปรับ risk ได้หรือความเสี่ยงได้ตามที่เราต้องการปรับ อาร์ อาร์ ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับและก็สามารถกด close all หรือจะปิดก่อนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ซึ่งเพื่อนๆสามารถกดผ่าน อี เอ ตัวนี้ได้เลยนะครับจะสะดวกสบายต่อการเทรดของเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆสามารถมาขอรับ อี เอ ตัวนี้ได้ที่ ดิสคอร์ด นะครับขอรับ อี เอ ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างซึ่งจะมีกติกาในการเข้าห้องนะครับและก็จะมีห้องแผนเทรดด้วยเพียงแค่เพื่อนๆฝาก หนึ่งพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับครับเพื่อนสรุปคลิปนี้ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยยังคงมองโอกาสที่จะไปต่อรวมถึงเอาคอยหลากหลายเหรียญด้วยเนี่ยก็ยังคงมองเป็นการย่อเพื่อที่จะไปต่อเนาะแต่จะย่อแล้วไปต่อจุดไหนเนี่ยต้องรอโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวตามโมเมนตัมต่างๆนะครับใครที่ไม่ได้มั่นใจสามารถ support ผมเข้ามาจอยกันในกลุ่ม ดิสคอร์ด ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นหอฉลามที่เกาะวาฬกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ